มาโอเควันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟโอ้ยเสียงดัง เสียงดังไป อยู่กันในเซิร์ฟ InfectionZ Thailand นะฮะ แล้วไมค์ก็ดังเหมือนเดิมช็อตเหมือนเดิม โอเค ไม่ต้องห่วง ตอนนี้เราก็อยู่ใน clan ภูมินนะฮะ นี่มีกันอยู่แค่นี้แหละ ไม่มียศทั้งหมด 3 คน มียศทั้งหมดคนเดียว นะฮะใน clan แต่ไม่รู้ว่ามี คนอื่นอีกหรือเปล่าใน clan นี่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปนอราด หรือเปล่า หรือจะแวะเบลเดอร์ ถ้าแวะเบลเดอร์นี่มีตายแล้วนะ แม่งเทพทูเยอะจัดสัตว์ นี่ก็ เอาแม่งลงเบลเดอร์ เดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดหรอก มันมียศนะเว้ย มันไม่กลัวอยู่แล้ว ใช่ไหมพี่ แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในทอล์ก เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีไมค์ เราก็ต้องพูดคนเดียวไป ตามสัญชาตญาณนะแจ๊ะ อะไรกันทำไมค้างๆตอบไว้ก่อน โอเคครับ สุดท้ายเราก็ต้องแวะอยู่ที่นี่ก่อน เพื่อนแม่งค้างคนหนึ่งกระโถ ต้องรอมันเข้าอีก นะจ๊ะ กูเอาอะไรมาเยอะแยะนะ ซอมบี้ ซอมบี้ ยูฮู สุดท้ายก็ต้องอยู่เบลเดอร์ <laughs> ใช่เบลเดอร์ป่าวะ เบลเดอร์ซิตี้ ลงสะพานฟาร์ม สะพานขาขึ้นจุดฟาร์ม เย็ดแหม่ม เออซอมบี้เหี้ย ปาบ นี่อะไร เฮ้ยมันไปไหนกันแล้ววะ เพื่อนหาย เสียงมันยิงอยู่ตรงนี้เราโตมันอยู่ไหนอ๋อข้างล่าง ว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดโอ้ ทำอะไรกันนะฮะ ขึ้นมาละขึ้นมาละ อย่าเข้ามายุ่งไป เนี่ย เฮ้ยมีกล่องเปิด ไม่ได้เลย <laughs> อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอเคตอนนี้อยู่ตรงสะพาน safe 3ถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ใน safe zone หรือเปล่านะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ หรือใช่อะ ไม่ใช่ น่าจะออกไปทางฝั่งนู้นนะ ไม่โดดเข้า safe ไม่โดดเข้า safe ไม่ดีไม่ดีไม่หนุก พวกอยู่ข้างบนเต็มเลย ไปเราวิ่งลัดออกไปเลย ผ่านขาดครับอ้าวนึกว่าขาดแม่มึงไหน ไอสัตว์เซิร์ฟกระตุก มาแล้วเดี๋ยวเราถึงนอราดก่อนเราจะตัดไปทีนึง ดูเหมือนว่าเราจะเจอเพื่อนของ คิงวัตทีเฮดใช่ไหม แล้วตบกูไหมตบกูไหมตบกูทำไม เดยิงเดยิงเดยิงเด ยิงเดมึงตายมึงตายอย่างเดียวอ่ะ เอาเดเอาเดกูดักมึงอยู่นะ ยังไม่เต็มเลยไม่เต็ม มาค้างอยู่ทำไมเชิญแคน ฟาดด้วยกระบอกปืน ยุบปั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 บ ฟาดด้วยกระบอกปืน รอแม่งเชิญแคนเสร็จก่อน โอเคไปเชิญเสร็จแล้ว มุ่งหน้าสู่นอราดมิมิตาลี มิตาลี มิมิตาลี มิตาลี อ่านไม่ออกช่างแม่งไอ้เหี้ย รู้แต่นอราดนอราดนอราดมีมิตาลี มีไอตาลีเออช่างแม่งเลย เล่นเถอะ ตอนนี้แค่เรากลายเป็นสังคมเด็กแว้นถ้ามีรถนี่ใช่เลย มันหมอน นะครับ มุ่งหน้าสู่นอราดสิอย่าไปทางนั้น อีก400 เมตรถึงนอราดเราจะไปถึงที่ จุดฟาร์มอีกที่หนึ่งแล้วนะจ๊ะ ฮึบฮึบฮึบอ้าวติด ทำไมเดินช้ากันเนี่ย ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นอราดอยู่ข้างหน้าเราแล้ว ตึ๊บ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  กด F5 เดินฟิลกว่า ฟีลลิ่งนะ เหี้ยติด อีก200 เมตรถึงละ วิ่งไปพวกเราวิ่งไปวิ่งไปเจอเทพทูลแล้วมึงตายสัตว์ ไปเว้ยไปเว้ย คิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง ทำไมตัวหลังมันเดินช้าจังวะไม่เห็นกระตุกเลย โจะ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 ติด ถึงแล้วครับนอราด มิตาลี่เอาเป็นว่ามิตาลี่แล้วกัน มิลิตาลี่มิมิตาลี่ มิตาลี่มิมิตาลี่ มิตาลี่มิมิตาลี่ ช่างหัวใหม่ ทางนู้นเหรอ โทษทีเมื่อกี้ไม่ได้มานาน แค่นี้ก็ช้าจังเลย ไปวิ่งเข้า ในที่สุดเราก็มาถึงนอราดมิลิเตอรี่ ใช่ป่าวะ เป็นอะไรกับชื่อนะ ฟาร์มหมูมีคนมาฟาร์มแล้วด้วย ชุบชุบชุบ ชุบชุบ พ้องตายซอมบี้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ คนยิงเหรอ คนยิงเหรอ อย่าบอกนะคนยิง ตรงไหน เออ เอ็ดแม่ แตกเลยครับงานนี้ กระจาย แล้วเราก็โดน พวกเคียนี่ยิงอีกแล้ว ขนาดเพื่อนเรายังแตกเลย ที่สำคัญคือของโดนเกียนนี่สิ พวกเราแตกหมดแล้วฮะตอนนี้ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เอาเป็นว่าเป็นไก่โดนยิงแล้วกันง่ายๆ เราจะไปยิงกันที่เซฟ3ต่อไหมเนี่ย ไปเข้าหลังแล้วกันนะจ๊ะ ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ